เรื่องราวต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องราวที่น่ากลัวของตำนานเมืองญี่ปุ่น เมื่อมีสองสามีภรรยาได้ตัดสินใจที่จะซื้อบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งพวกเขาไม่รู้เลยว่าบ้านหลังนี้มีอะไรแอบซ่อนอยู่ภายใน เรื่องราวแปลกๆนี้เกิดขึ้นเมื่อผมและภรรยาได้กลับมาจากฮันนีมูนหลังจากที่พวกเราแต่งงานกันแล้ว พวกเราจึงตัดสินใจที่จะไปหาซื้อบ้านสักหลัง เพราะว่าภรรยาผมทำตัวไม่ถูกเวลาที่เขาต้องอยู่บ้านหลังเดียวกับพ่อกับแม่ของผม ผมตะเวนหาซื้อบ้านไปเรื่อยๆ จนมาเจอกับบ้านหลังหนึ่ง เป็นบ้านหลังย่อมๆ เจ้าของบอกว่าเดิมทีเป็นของครอบครัวครอบครัวหนึ่ง พวกเขามีลูกอยู่หนึ่งคน เป็นเด็กที่ค่อนข้างจะดื้อ แต่จู่ๆเด็กคนนั้นก็โดนลักพาตัวไป จากนั้นสองสามีภรรยาก็เสียใจมาก สงสัยว่าพวกเขาคงไม่อยากจะเห็นบ้านหลังเก่าๆ สถานที่เดิมๆ ที่ทำให้พวกเขาคิดถึงลูกของเขาละมั้ง พวกเขาจึงขอย้ายออกไป ผมกับภรรยาจึงตกลงที่จะซื้อบ้านหลังนี้เอาไว้ อีกอย่างมันก็ถูกตกแต่งเอาไว้พอสมควรแล้วในจะต่อเติมหลังบ้านเรียบร้อย ทำโรงจอดรถเอาไว้เรียบร้อย ซึ่งมันก็ประหยัดเงินผมไปได้อีกหลายตังค์เลยทีเดียว เวลาผ่านไปไม่นาน พวกเราก็มีความสุขกับบ้านหลังนี้มาก ภรรยาของผมก็ทำงานดูแลบ้านอยู่ที่บ้าน เธอเล่าให้ฟังว่าเพื่อนบ้านอัธยาศัยดีมาก พูดคุยเป็นกันเอง รวมถึงพวกเด็กๆแถวนี้ด้วย ส่วนใหญ่ก็น่ารักดี แต่เธอก็สงสัยอยู่เรื่องหนึ่ง เพราะว่าจะมีเด็กคนหนึ่งมักมาถามหาเด็กที่มีชื่อว่าชอน ชอนเนี่ยสงสัยจะเป็นเด็กคนที่หายตัวไปหรือเปล่า ภรรยาผมจึงบอกเด็กคนนั้นไปว่าชอนไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว ตอนนี้พวกเราย้ายมาอยู่ที่บ้านหลังนี้แทนชอนแล้ว เด็กคนนั้นก็ไม่ว่าอะไร ก่อนที่จะวิ่งออกไป ต่อมาเด็กคนนี้ก็ชอบมาด้อมๆมองๆแถวๆบ้านผม จนภรรยาของผมต้องบอกไปหลายต่อหลายครั้งว่าที่นี่ไม่มีเด็กที่ชื่อว่าชอนหรอก จากนั้นเด็กคนนั้นก็ไม่มาที่บ้านหลังนี้อีกเลย หลายวันต่อมา ภรรยาของผมก็เริ่มเห็นสิ่งผิดปกติภายในบ้าน เวลาที่เธอทำความสะอาด เธอก็จะเห็นสีเทียนสีแดง วางเอาไว้อยู่ที่ห้องโถง ในตอนแรก เธอก็ไม่ได้คิดอะไรมากมาย ก่อนที่จะหยิบมันไปทิ้งถังขยะ วันรุ่งขึ้น ผมเองก็ต้องตื่นไปทำงาน และผมก็ต้องตกใจ เพราะสีเทียนที่ภรรยาผมเล่าให้ฟัง มันมาอยู่ที่ห้องโถง ผมจึงถามภรรยาเกี่ยวกับเรื่องนี้ พวกเราก็ปรึกษากัน และคิดว่ามันน่าจะเป็นฝีมือของเด็กที่มาคอยด้อมๆมองๆแถวๆบ้านเราแน่นอน แต่พวกเราก็ไม่เห็นว่าเด็กคนนั้นจะมาที่นี่อีกเลย เวลาผ่านไป ไม่ว่าจะทำยังไงกับไอ้ดินสอสีเทียนนี้ วันรุ่งขึ้น มันก็กลับมาอยู่ที่เดิมเสมอ ตำแหน่งเดิม จนภรรยาของผมเริ่มจะประสาทกิน ผมเองก็ต้องหาทางออกให้กับครอบครัว ผมจึงคิดว่าไม่แน่นะ ไอ้พวกเด็กเวรนั่นอาจจะมีทางลับที่ไหนสักแห่งเพื่อเข้ามาก่อกวนพวกเราก็ได้ และผมก็สังเกตเห็นว่า ห้องโถงเนี่ย มันแคบเกินความเป็นจริงนะเนี่ย ราวกับว่ามันน่าจะมีช่องว่างอยู่ในกำแพง ผมจึงเริ่มไล่เคาะตามผนังไป ก็พบกับจุดที่มันกลวงอยู่ข้างใน ผมรู้สึกสงสัยและโมโหมาก ถ้ามันเป็นทางลับนั่นจริงๆนะ ผมจะไม่เอาไอ้เด็กนี้ไว้เลย ถึงแม้ว่าภรรยาของผมจะห้ามเอาไว้ แต่ผมก็ไม่ฟัง และก็ค่อยๆลอกแผ่นวอลเปเปอร์ออก จนในที่สุด ผมก็พบกับประตูบานเลื่อน ราวกับว่ามันเป็นทางเข้าออกที่นี่ไปยังที่อื่นได้ นั่นไง กะไว้แล้วเชียว ไอ้เด็กเวรนั่นคงแอบทำเอาไว้สินะ แต่ผมก็พบว่าประตูนั่นมันโดนตอกตะปูเอาไว้แน่นหนา ผมจึงไปเอาค้อนมาค่อยๆงัดตะปูออกทีละดอก เมื่อเปิดประตูออกมา ก็เผยให้เห็นห้องซ่อนตัวเล็กๆ ผนังห้องสีขาวๆของพื้นที่เล็กๆ และผมก็เห็นตัวหนังสือที่ถูกเขียนด้วยสีเทียนที่มีสีแดงซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่า แม่ ชอนขอโทษ ให้ชอนออกไปเถอะ แม่ ชอนขอโทษ ให้ชอนออกไปเถอะ แม่ ชอนขอโทษ ให้ชอนออกไปเถอะ และในมุมห้องเล็กๆนั่น ก็มีโครงกระดูกเด็กอยู่ ก็จบไปแล้ว